วิธีสั่งร่างกายให้เผาไขมันได้ 24 ชั่วโมง ทำไมบางคนลดน้ำหนักยาก แต่ทำไมบางคนลดน้ำหนักได้ง่ายโดยไม่ต้องออกกำลังกายหนัก เพราะเขารู้วิธีสั่งร่างกายให้เผาไขมันที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ร่างกายเราจะใช้ 2 โหมดพลังงาน คือการใช้คาร์โบไฮเดรต ข้าวแป้งน้ำตาล หรือการใช้ไขมัน ซึ่งการใช้คาร์โบไฮเดรตเมื่อไหร่ที่กินอาหารที่เป็นข้าวแป้งน้ำตาลเยอะบ่อยจะทำให้อินซูลินสูง ร่างกายก็จะใช้น้ำตาล แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเราจะใช้ไขมันเป็นพลังงาน ก็ทำให้อินซูลินลดต่ำลง ร่างกายถึงจะใช้ไขมันมาเป็นพลังงาน อยากให้ร่างกายเผาไขมัน 24 ชั่วโมง ทำ 3 สิ่งนี้ค่ะ 1. เมื่อถึงมื้ออาหารกินโปรตีน ไขมันดีเยอะขึ้น เพื่อให้อิ่มนานแล้วก็ลดอินซูลินลงค่ะ 2. เว้นช่วงการกิน intermittent fasting ทำให้ร่างกายไม่มีน้ำตาล แป้งเหลือ ร่างกายก็จะใช้ไขมันมาเผาผลาญแทน 3. ออกกำลังกายแบบ weight training ทำให้เพิ่มกล้ามเนื้อร่างกายเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้น อยากให้ร่างกายเผาผลาญไขมัน 24 ชั่วโมง ทำ 3 อย่างที่พูดไปแล้วนะคะ